ไผ่น่ะกระดังยากยากทุกคน ว่าสิลูกใส่บาตร อันยาคูเพิ่นว่าบิณฑบาตสายทาง ดังไพ่ตั้งแต่ตีห้าทุกคน หกโมงเลยเดี๋ยวนี้นะ ยังบ่ติดอยู่เป็นน้ำถ่านได้ โอ้ยคักขนาดเลย อันนี้ใจ เมื่อยอดแล้วบัดทุกคนพู มันคือบ่ติดมันเป็นหยังบ่ ว่าสิลูกทำบุญตักบาตรหั้นนะมันมันบ่ทันแล้ว ถ่านน่ะก็ซื้อนั่น สอบร้อยซาวพุ่นน่ะเป็นเงินบาทนะ ว่า มีแต่ซื้อทุกคนเอ้ย สู้ๆนี่แหละถ่านน่ะใช้เบิ่ง แล้วนี่โยนออกโยนออกข้างนอกเบิดเลย ใจร้าย นี่ ผลหำมันอยู่นี่แหละ แล้วมันเป็นแนวนั้นบ่ อันเพิ่นผู้ขายนั่นเพิ่นผู้ขายถ่านทุกเพิ่นอาทิได้ทุกคน ดังดีดีดังคักๆเพิ่นว่า ดังคักไดเพิ่นน่ะนาตาลี ข้อยลองแล้วเพิ่นว่า มายามมองทุกคนมื้อนี้นะ กระปูบ่นั่นนะ
เออ จีเด้อ มันคือพันใหญ่เห็นนะ เฮ้ย มันปลดเอาอยู่ซ้ายคันบอกคุณปลดก็เทิง
ป๊าปลาดุกแม่ไข่แม่
แม่มันน้อยเนาะ
คงบ่ไว้โป้ยยังแม่พันปลากลางเอา
โอ้ยงานมันก็ลงเบิดเลย
บ่
ตายเลย
ตายเร็ว
เอาเฮ้ยเอา
มาที่จะมองให้ทางนี้นะ อื้อหือมานทุกคนนะปลาดุกใหญ่
ใหญ่กระดกกระดีปลาตัวนี้นะ นี่เรียกบ่อนตุ่มตุ่ม
ได้ปลาดุกอีกทุกคนมานี่หมู่บ้านในต้มปลาดุกน้อยมื้อนี้สิต้มปลาดุกใหญ่ทุกคนนั่งสิตัดครึ่งกันนะว่าโยมไว้ทุกคน สิเทตู้ไว้ ถือโมงกับคุณประการกับคุณแม่น่ะละ แล้วแล้วทุกคน สิต้มปลาก่อน ตะเวนจนขึ้น ใส่สูตรมะขามทุกคนมะขามน้อย ปลาเดก วันนี้นาตาลี ทำกับข้าวซ่าทุกคน เพราะว่าดังไพ่บ่ได้ ไพ่มันติดยาก แล้วทีนี้ก็ได้ปลามาเลยทุกคนคั่วเรียบร้อยแล้วนี่เด้ ปลาดุกใหญ่ เมื่อวานนี่เป็นปลาดุกน้อย มันสิต้มเอาครึ่งหนึ่งทุกคนยอมเอา เอาครึ่งนี้ก่อน มันหนัก บ่ได้ต้มใส่หม้อกระทะทุกคน อันนี้น้ำจากซุกใส่ผักอีตู่ หม้อน้อยบ่เห็นนะทุกคน <coughs> ต้มปลาใหญ่พันหม้อน้อย จะปะปะเข้ากันแท้บัดโอ้ ต้มปลาน้อยพันหม้อใหญ่มื้อนั้นน่ะ สิมาจี้หัวหอมใส่ป่นปลาทุกคน เอาแซ่บๆลองเบิ่ง สวยแล้วทุกคน สิมาพามักแตงกินกับป่นก่อนทุกคน มักแตงให้เฮา กินบ่เบิดดอกพาเอาครึ่งหนึ่ง เดดกระส่งพอดี เอาละทุกคนเด้ อันนี้ไว้ไว้กินทำหลังตัวนี้นะ สวยแล้ว ตำบักพริกแล้วทุกคน ที่บุเพชรบอกว่าเอาจุบเบิดนี่แหละ แล้วก็ตำหอมหอมแล้วจะจี่เอาด้วยทุกคน แล้วอยู่นี่เบิดเลย สู้ๆทุกคน สวยแล้วไม่ได้กินข้าวเฮ้อพ่อก็ไม่ใหญ่คือเก่า เห็ดอยู่เห็ดกินคือเก่าตามภาษาของนางสู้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 เทสู้ว่า ปลาดุกใหญ่ทุกคนดู ปลาดุกนาเฮามันเป็นอย่างทุกคนมันมันเป็นปลาดุกพันธุ์ มันฮ้อน ป่นครึ่งหนึ่ง ไว้ครึ่งหนึ่งอันว่าความสู้ความทนนะเบิ่งนาตาลีเด้อ ทั้งสู้ทุกคน ใส่น้ำ สู้ทุกอย่างแน่นางนะ นับแต่ความเว้าความจาของขู่ของคุณนางสู้เบิดทุกคน สู้ เฮ็ดคือบ่ฮู้นี่นะทุกคนแต่ที่เขาฮู้เบิดนะ สู้ สู้แล้วก็นั่งอยู่ผู้เดียวนั่นแหละนั่งสู้นั่งสู้ผู้เดียวบ่ได้เว้าให้เขาดอก เฮาก็ใส่เป็กนัวทุกคน ป่นบ้านนอกก็บ่มีหยังหลายทุกคนแบบนี้เด้อมีแต่เท่านี้แหละ ปลาแดกเฮาก็ใส่ไปแล้วตอนเฮาต้ม อันหัวหัวมันก็จีเอาจีสุกเอา ใส่ไปแล้ว ขัดกันเลยทุกคน พ่อคำไม่ใหญ่คือเก่า ฮักกะพูมาแต่น้องน้ำ เฮ้อสู้สู้เพื่อจะ <laughs> จนว่าสวยไปเลยจนว่า มันเป็นเก้าโมงทุกคนเพื่อสิแล้ว เด็บป่นปลาเขากะ ป่นปลาดุกใหญ่มานี่นั่น อื่นป่นปลาคอใหญ่ แกงสวน มันแห้ง กินผู้เดียวคือเก่า ขอบคุณคุณหลาย เอฟ ซี ที่ ยังบ่ถิ่มบ่ปานนาตาลี เพิ่นก็คอมเมนต์มาตลอดเนาะ ขอบคุณคุณหลายๆเด้อที่ถืออกถือใจนาตาลี เว้ารวมกับทุกคนนั่นแหละมัน เฮาก็บ่จักชื่อเนาะ ขอบคุณเบิดทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเด้อ เอฟ ซี ที่ว่ายังบ่ถิ่มยังบ่ปะนาตาลีที่ยัง อด อดเบิ่งอดชมอดติดอดเบิ่งอดชมเฮาตลอดมานะขอบคุณคุณหลายขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกคนที่เบิ่งนาตาลีเด้อ สู้ปักหัวขวำ ถ้าก็ได้กินข้าว เว้าไว้ในจักหน่อย ไผน่ะกัน พื้นก็ดังยากยากทุกคน มันบ่อยากติด จักท่านอีหยังเพิ่นเอามาขายนะมันอยากติด ชั่วโมงนึงยังบ่ดิยังบ่ติด นั่นก็ชูนั่นแหละ อืม เฮาบ่ทันใส่บาตรจักเทื่อเลย แซ่บเลยทุกคนป่นปลาดุกนาเฮา ตอนบางใหญ่ เจ็บแขนกันยังบ่เซานะ ไปเป่าคู่มือคู่มือยังมาแรงมานะ เบาดีแล้วครับ ไปปลูกแขนเอาเขาเจ้าแล้ว ประมาณร้อยสองร้อยแล้วแต่ศรัทธา เก็บที่เปิดว่าเบิ่งนาตาลีแล้วตลกดีเว้ายุบหน้ายุบหลังลงหน้าลงหลังลงได้ทุกคน นั่งจากลงหน้าลงหลัง เดี๋ยวนี้นะ จักเป็นหยัง ขึ้นเบิ่งเปิดพัดลมนางกินข้าวกว่า เปิดปั๊บ พัดลมมันอยู่ผู้ พัดลมมันหมุนทางผู้ คนพนังกินข้าวอยู่พี่ กระเปกอยู่มันคือฮ้อนแท้คือว่าจากท่านนะยุงคือบ่ได้ยุงมากินแล้วคือถูมือว่าลมคือบ่เป่า แล้วพัดลมมันปิ่นไปพูน แซ่บเด้อ เอฟซีว่าคือบ่ไปลิ้นน้ำพลาแน่ นางก็สิยากเวียกของนางเพราะนางนางเฮ็ดเครื่อง นางปลูก ปลูกดอกไม้ดอกตอกในหน้าบ้านของนางก็บ่ได้อยู่นะนางขยันอันนั้นก็ได้ นางขยันขยัน พังเบิ่ง กินข้าวแซ่บทุกคนบ่ว่ากันอยู่ดีมีแห้งเนาะกินข้าวแซ่บ กินกินข้าวแหละ <coughs> กินข้าวแซ่บมันก็สู้สู้ไปเราจะได้แห้งสู้นะ จะได้แห้งสู้ไปกับมัน วันๆนั่นแหละ ลีนี่มีแต่คนอยากเอาเปรียบนางได้ เพราะเฮาบ่ปากเฮาเป็นคนบ่ปาก ผู้นั้นก็อยากเอาเปรียบผู้นี้ก็อยากเอาเปรียบ แล้วเฮาบ่เฮาเฉยนะบ่เว้า แซ่บ ผู้ใดจะเอาเปรียบเอาโลภกระช่างบ่ต้องสนใจทุกคนเฉยอยู่ หัวมันอันเนี้ย โทษเด้อ ผู้ใดสิเว้าให้เฮาผู้ใดสิเอาเปรียบเฮานำจะไปสนใจเฉยเฉยอยู่ อืมนายอ่อน เวลานั่งกันหลายๆนะคุณ ไปปะก่อนเด้อ เมาแต่จุ่ม ลงหน้าลงหลังกันอยู่นี่แหละ พอกันคลิปใหม่ ถ้าว่าถือหูถือตากับกดติดตามนะไว้ในเด้อทุกทุกคน ถ้าบ่ถือตากับบ่เป็นหยัง นั่งกระสู่ชีวิตวันๆสู่ไปทุกคน เกิดมาเป็นคนต้องสู้ ขั้นบ่สู้ผู้ใดไปสิมาสู้ให้เฮาเฮาก็บ่มีลูกบ่มีผัวก็สู้